ประเด็นเรื่องหนี้ รัฐมนตรีคลังและรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจพิชัยชุณหวชิระ บอกนะครับทุกผู้ชม ในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมนี้กระทรวงการคลังจะเสนอมาตรการแก้ไขหนี้ครัวเรือนเฟสใหม่ ให้ครม.พิจารณา ฟังดีๆ จะมีการผ่อนปลนและขยายวงเงินแก้หนี้ให้มากกว่าเดิม ทั้งในกลุ่มลูกหนี้ที่เข้าข่ายโครงการคุณสู้เราช่วย ท่านผู้ชมฮะ รวมถึงการแก้หนี้กลุ่มหนี้เสีย NPL ที่มีมูลหนี้ต่ำกว่า 100,000 คุณสู้เราช่วยอย่างที่ทราบกันแล้วนะครับ หนี้สถาบันการเงินที่มีวงเงินไม่เกินเท่าไหร่ในกลุ่มบ้านกลุ่มรถ กลุ่มที่เป็นสินเชื่อผู้ประกอบการ SME จำได้ไหม
ค่ะ
นั่นแหละ อาจจ่ายเงินต้นแต่เงินงวดเนี่ยน้อยลง และถ้าทำตาม กฎเกณฑ์ได้ใน3 ปีดอกเบี้ยที่พักเอาไว้ยกให้หมดเลย ก็จะมีการขยายกลุ่มนี้ จะขยายขนาดไหนตามกันดู กับอีกกลุ่มหนึ่งคือหนี้เสีย NPL ที่มีมูลหนี้ต่ำกว่า 100,000 อันนี้แหละคุณพิชัยเคยมาบอกตรงนี้ว่ามันคือการซื้อหนี้จากธนาคารนั่นเอง เอามาเดิมเนินการแก้หนี้ให้กับประชาชน คุณพิชัยบอกที่ผ่านมาประเทศไทยมีหนี้ครัวเรือนอยู่ประมาณ16 ล้านล้าน
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 91% ของ GDP ค่ะ
แต่เมื่อมีโครงการคุณสู้เราช่วยไปแล้วทำให้หนี้ครัวเรือนลดลงอย่างต่อเนื่องมกราคมจาก 91 ลงมาเหลือ 88%
มีนาคมเนี่ยท่านบอกจะเหลือ 86%
แต่คลังยังมองว่ายังจำเป็น
ต้องเข้าไปช่วยเพิ่มอีกค่ะ
มีการขยายมาตรการแก้หนี้เฟสใหม่เพื่อช่วยลดหนี้ ซึ่งเมื่อรวมกับ GDP ที่จะมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นก็จะทำให้เหลือไม่เกิน 80% ของ GDP อันนี้แปลว่าคุณพิชัยมองว่า GDP เราจะโตใช่ไหม นอกจากนั้น คุณสู้เราช่วยเอายกเป็นน้ำจิ้ม จะเสนอครม.ปรับปรุงเงื่อนไข เช่น กลุ่มลูกหนี้ที่จ่าย 10% เพื่อตัดหนี้ทั้งก้อน ตอนเฟสแรกคุณสู้เราช่วยเนี่ยคนที่มีหนี้ 5,000 บาท จ่าย 10% หายกันเลย ปิดหนี้เลย หมายถึงสมมติค้างอยู่ 5,000 จ่าย 500 จบเลย ก็จะขยายอาจจะเป็น 10,000 บาท
10,000 บาท
10,000 บาท โมเดลนี้แปลว่าถ้าเป็นหนี้ค้างอยู่ 10,000 ไม่ต้องหนีให้กลับมาติดต่อจ่ายมา 1,000 แล้วจบเลย
ค่ะ
อันนี้คือน้ำจิ้มกลุ่มแรก นอกจากนี้ กลับมาพิจารณากลุ่มที่เป็นหนี้เสียปัจจุบัน ไทยมีหนี้เสียกว่า 5.4 ล้านราย แต่จำนวนนี้ จะโฟกัสไปที่กลุ่ม
ที่มีหนี้ต่ำกว่า 100,000 บาทค่ะซึ่งก็จะเป็นกลุ่มสินเชื่อบัตรเครดิตกับสินเชื่อบุคคลนะคะกลุ่มนี้คุณพิชัยบอกมีหนี้อยู่ประมาณ 123,000 ล้านบาทจำนวน 3.4 ล้านรายชื่อจะช่วยกลุ่มนี้ให้คนกลุ่มนี้สามารถตั้งตัวใหม่ได้ ก็จะแบ่งเป็นลูกหนี้ NPL ธนาคารรัฐเนี่ยประมาณ 26,000 ล้าน
ธนาคารเอกชนพาณิชย์เนี่ย
16,000 ล้าน
ที่เหลือ 80,000 กว่าล้าน
จะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่สถาบันการเงินหรือว่า non bank
อ้าว อันนี้ก็แปลว่าไอ้ที่ต่ำกว่าไม่เกิน 100,000 บาท จะมีมาตรการ ท่านผู้ชม จำนวน 3.4 ล้านราย มูลหนี้ประมาณ 123,000 ล้านบาทให้สามารถตั้งตัวได้ อันนี้ตามกระโดมีเสียงเหรอเรื่องนี้หรือเปล่า
ก็ส่วนของคุณสู้เราช่วยเนี่ยเมื่อก่อน ยอดเงินน้อยไปหน่อย คนเข้าคนไม่ค่อยเข้าหนึ่งและสอง คนที่เกินเงินก่อนนั้นเขาก็เข้าไม่ได้ เพราะนั้นเราก็จะทำให้มันมากขึ้นเงินเป็นเงินมากมันมีสองอย่างนะจ่ายเจอจบจ่ายอะไรเงี้ยจบอะไรเงี้ยนะพวกหนึ่งอีกพวกหนึ่งก็คือ ลดดอกเบี้ย ไม่เก็บดอกเบี้ย3 ปีลดต้นอะไรนั้นก็ยังอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าคนที่ค้างเนี่ยเอายอดใหญ่ขึ้นเท่าที่ผม control มาเนี่ยวันนี้ยอดหนี้ครัวเรือนไม่ ค่อยขึ้นนะ ไม่ค่อยขึ้นจริงๆถามว่าไม่ค่อยขึ้นดีไหมผมก็พูดจริงๆว่าในตอนนี้อาจจะเยอะไปหน่อยแต่ถ้าเวลาภาวะเศรษฐกิจขึ้นแล้วเนี่ยหนี้มันควรจะขึ้นเพราะว่าทุกอย่างมันควรจะขึ้นเพียงแต่ว่าหนี้ต่อ GDP เป็นเท่าไหร่นี่ประเด็นท่านคงจะจำได้ว่าตอนมาใหม่ๆเนี่ยมัน 91% แล้วก็ได้ยิน 90.5 มั่งนะฮะตอนนี้ถ้าเอายอดเดือนมกราเนี่ยนะก็จะเหลือประมาณ88 กว่า .6.4 เนี่ยนะผมจำไม่ได้แต่ถ้าผมเอายอดมีนานะ ผมคำนวณคร่าวๆนะยังไม่ official เนี่ยผมว่าอาจจะเห็นเลข 86 แล้ว
อันนี้คือเรื่องหนี้ครัวเรือนมีนาจากเดิมก่อนหน้า 91% ของ GDP จะเหลือ 86 แต่ยังจะทำต่อ
ค่ะ
ท่านตรีเมื่อวานไม่ได้พูดถึงประเด็นเรื่องวงเงินต่ำกว่า 100,000 จะใช้วิธีไหน ถ้ายกกลับไปตอนที่คุณพิชัยเคยมานั่งคุยตรงนี้เนี่ย มันคือการไปซื้อหนี้จากธนาคารเลย คุณพิชัยเคยบอกว่า หนี้กลุ่มนี้เนี่ยธนาคารเองทำอะไรไม่ได้แล้ว ต่ำกว่า 100,000 เนี่ย คือจะ เอามาเดิมเนินการแฮคัตยกหนี้เองก็ไม่ได้เพราะธนาคารเป็นคนปล่อยกู้มันจะสร้างนิสัยเสีย ทางแก้ในช่วงที่ผ่านมาก็คือจะมีพวกบรรษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยมาซื้อ
ค่ะ
หรือคนที่เขาเก่งเรื่องการทวงหนี้เนี่ยมาซื้อไป ซื้อราคาถูกเหมือนจะให้ฟรีด้วยซ้ำ แล้วเขาเก่งในการไปทวงหนี้ลักษณะเป็นต้นว่าไปข่มขู่อันนี้ผมยกตัวอย่างเติม เขาจะมีวิธีการที่จะทวงหนี้ได้มากได้น้อยเหมือนเขาซื้อถูก
ค่ะ
แล้วเอาไปเขาทำกำไรได้ กรณีนี้ ก็คล้ายกันผมก็ยังถามว่าคุณพิชัยแล้วจะซื้อเท่าไหร่ คุณพิชัยบอกจริงๆเนี่ยเขายกให้ฟรียังได้เลย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วถามว่าจะเอามาแฮคัตให้ประชาชนเท่าไหร่ที่เป็นหนี้ต่ำกว่า 100,000 ณวันที่คุยกันวันนั้นคุณพิชัยก็บอก จริงๆ ผมว่าถูกๆเลยนะ
อืม
เอาแค่บริหารจัดการเลยอ่ะ ค่าบริหารจัดการน่ะกับการที่จะมาดูแลติดต่อให้มาหาแล้วถึงเวลา เป็นตัว100,000สมมติ 90,000 ค่าบริหารสัก 2,000 เอามา 2,000 แล้วจบเลยจำได้ไหม
อืม ค่ะ
นั่นแหละ มันจะคือค่าบริหารจัดการ เรื่องเกี่ยวกับกรณี กำลังคิดอยู่เรื่องการจะตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์ขึ้นมาดูหรือ จะเอาที่มีอยู่แล้วเข้ามาทำ มันได้ตัวเลขออกมาแล้วว่าเป็นกลุ่ม NPL ธนาคารรัฐที่มันต่ำกว่า 100,000 บาทเนี่ยอยู่
26,000 ล้านค่ะ
ธนาคารพาณิชย์
16,000 ล้าน
ที่เหลือ
มากกว่า 80,000 ล้านเนี่ยจะเป็น non bank นะคะ กลุ่มที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน
โปรดติดตามกันต่อเรื่องนี้เรื่องใหญ่ท่านผู้ชมเรื่องหนี้ทั้งหลายและคำถามที่ตามมาทันทีก็คือและคนที่จ่ายตรงจะทำยังไง ไม่ได้ประโยชน์เลย ฮะ
ที่คุณเผ่าภูมิเคยพูดไว้ก็คือคุณก็จะมีประวัติดีในการกู้ครั้งต่อๆไป
แล้วต่อไปคุณกู้ง่ายรวมถึงดอกเบี้ยคุณจะถูกกว่าคนที่ประวัติไม่ดีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นั่นได้สิทธิ์แล้ว